ไปดูมาแล้วนะครับกับเสือภาพยนตร์หนังไทยภาคแยกจากจักรวาลขุนพันธ์ครับผมใครไปดูมาแล้วเข้ามารีวิว คุย spoil กันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอยากจะคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเกริ่นนำกันสักนิดแล้วกันนะครับว่าหลังจากขุนพันธ์3ภาคเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านรายได้นะก็ได้ไปต่อนะครับหนังก็ยังคงเป็นผลงานการกำกับของคุณก้องเกียรติโขมสิริผู้เดิมนะครับในที่สุดก็ได้ดูสักทีนะครับมาครับมารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้รู้สึกยังไงสำหรับผมคอเป็นหนังรู้สึกมันมากครับคือถ้าเอาในแง่ของงานแอคชั่นนะ บอกเลยสั้นๆว่า10เต็ม10ครับผมดูหนังไทยมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะหนังแอคชั่นนี่แทบไม่พลาดนะถ้าหนังใหญ่ๆหลังๆมันหาดูยากบอกได้เต็มปากว่าไม่เคยเห็นหนังไทยมีแอคชั่นที่ดีขนาดนี้เรื่องไหนมาก่อนเลยนะถ้ายกให้เลยว่าแอคชั่นนี่ต้องเป็น number one ในตอนนี้ยุคนี้ไปเลยแหละครับหนังของพี่โขมเนี่ยสุดยอดจริงๆไปสุดนะในเรื่องของแอคชั่นนะครับจากที่เห็นในขุนพันธ์1 2 3เนี่ยมันก็จะไล่สเกลมาเรื่อยๆใช่ไหมจัดเต็มขึ้นเรื่อยๆในเรื่องนี้ยังไปสุดได้อีกอ่ะแล้วก็พัฒนาขึ้นด้วยนะครับทั้ง CG เวลาใช้วิชาอาคมเท่ๆมันดูเนียนขึ้นทั้งมุมกล้องการตัดต่อที่แบบว่าดูแล้ว smooth แม่งไม่แพ้หนังฮอลลีวูดดีๆเลยนะที่มีแอคชั่นดีๆอ่ะคิวบูนี่คือแบบวางไว้แล้วมันดูแบบโอ้โหอะไรจะมันขนาดนั้นวะนี่คนไทยทำเว้ยมีความภาคภูมิใจนะครับกับฉากแอคชั่นนะเรื่องนี้บอกเลยว่าใครชอบหนังแอคชั่นไม่ควรพลาดคุ้มแน่นอนครับแค่งานแอคชั่นแล้วยิ่งยุคที่ผ่านมาเนี่ยหนังฮีโร่ของ Marvel DC มันฮิตด้วยอ่ะผมว่าได้กลิ่นอายเลยเป็นฮีโร่แบบไทยๆเว้ยอะไรประมาณนั้นเลยใครชอบแบบมาเวลอ่ะถูกทางแน่ครับเรื่องนี้โหดมันฮาสามคำนี้ต้องใช้เลยครับ ส่วนในเรื่องของ character นี่ก็เป็นอะไรที่โดดเด่นโดดเด้งมากๆนะครับสำหรับนักแสดงทุกคนผมบอกเลยว่านี่เป็นข้อดีอีกเรื่องที่แบบปฏิเสธไปไม่ได้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันเพลิดเพลินได้เพราะนักแสดงนะครับทุกคนในเรื่องนี้สุดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือใบเป้อารักษ์เสือมเหสวนมาริโอเมาเลอร์เสือดำโตโน่จะมีคนเดียวที่เปลี่ยนนักแสดงอย่างผู้พันเบิร์ดใช่ไหมที่มาเป็นคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์อันนี้หลายๆคนก็จับตามองนะครับว่าจะไปไหวไหมจะแทนผู้พันเบิร์ดหรือว่าเสเบิร์ดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผลปรากฏว่าสำหรับผมเนี่ยได้นะคือเขาก็สวม character เป็นเวียนั่นแหละที่เคยดูหลายๆเรื่องนะครับแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าขัดเขินอะไรอ่ะสำหรับผมส่วนตัวอาจจะด้วยมันเว้นมาจากภาค3หลายปีแล้วด้วยก็เลยแบบไม่อะไรมากมายนะครับแต่อาจจะเสียดายนิดๆถ้าได้เป็นคนเดิมมันก็จะแบบแนบเนียนกว่านี้อะไรประมาณนั้นเราก็ดูพี่เบิร์ดมาตลอดอ่ะก็อยากเห็นพี่เบิร์ดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับดูได้ครับคือแม่งเท่ทุกคนอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เห็นแล้วมันเท่อะเขาวางให้แต่ละตัวมันดูเท่แล้วมันดูแบบขึ้นจอดีอะครับ แล้วเกลี่ยบทได้ค่อนข้างดีนะแต่ละคนนี้ไม่มีใครเกินหน้าเกินตากันนะเด่นกันทุกคนเลยอะผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีคิดกันบ้างว่าเอ้ยมันจะเด่นกันทุกคนไหมอะไรอย่างเงี้ยเกลี่ยดีครับได้มีซีนของตัวเองเท่ๆทุกคน แค่2เรื่องนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับไปดูแอคชั่นไปดูนักแสดงเท่ๆไปดูงานสร้างนะ งานสร้างระดับท็อปของไทยเลยอะเรื่องนี้เสื้อผ้าหน้าผมฉากเฉิกนี่เซ็ตออกมานี่คือรู้เลยว่าทุนสูงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้ทุนเยอะๆสูงๆเขาก็ทำได้แหละหนังไทยอ่ะอย่าดูถูกคนไทยนะเว้ยถ้ามีภาครัฐสนับสนุนสักหน่อยเนาะส่งออกได้คงจะน่าสนใจเลยครับหนังแอคชั่นใหญ่ๆนี่แม่งถ้าไม่ได้ Netflix ช่วงหลังก็หาดูยากในโรงจริงๆข้อดีอีกเรื่องที่เกือบลืมพูดไปน่าจะเป็นพวก sound ประกอบเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดีนะครับดีทุกอย่างเลยมันเข้ากับยุคสมัยเลยอะ นึกถึงพวกอันนี้เลยว่ะพวกมีละครเวทีเหมือนอะไรวะกัปตันอเมริกาปะ ภาคแรกภาคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันดัดแปลงมันแบบของไทยอะไรอย่างเงี้ย ดีนะ ติดหูดีเหมือนกันครับ sound บรรเลง ส่วนข้อเสียสำหรับผมเนี่ย ก็มีนะผมจะบอกเลยว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทบางส่วนผมว่าหนังแม่งนานอันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะจริงๆขุนพันธ์มันก็นานแบบนี้แต่สำหรับผมผมว่าขุนพันธ์มันเล่าเพลินกว่ามันไหลลื่นกว่านี้ว่ะแต่เสือเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรผมรู้สึกง่วงๆหน่อยๆนะอาจจะมีรู้สึกเนิบๆบ้างบางจังหวะนะครับ138นาทีรู้สึกว่าตัวหนังมันดูแบบนานเกินไปนิดอะทั้งๆที่จริงๆแล้วผมไม่มีปัญหากับการดูหนังนะว่ามันนานไม่นานอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะดูให้มันนานแหละใช่ไหมแล้วเสือเนี่ยมันมีบรรยากาศเหมือนกลิ่นอายพวกหนังคาวบอยหนังตะวันตกของฮอลลีวูดด้วยไงผมแม่งโคตรชอบเลยหนังคาวบอยหนังคาวบอยส่วนใหญ่อะดีๆอะมันจะนานๆเว้ยมันจะแบบบางเรื่องก็เกือบ3ชั่วโมงเลยอะแล้วมันก็มีเน้นบรรยากาศเน้นการพูดคุยอะไรอย่างนี้นะ แต่รู้สึกว่าเสือเนี่ยจังหวะที่ให้อารมณ์แบบนั้นน่ะจังหวะคุยกันหรือการเล่าเรื่องด้วยภาพบางจังหวะมันดูเนิบๆไปอ่ะ เหมือนรู้สึกว่ามีน้ำเยอะอ่ะแล้วก็มีฉาก slow motion ที่ใส่เข้ามาทำให้มันดูความยาวเนี่ยมันเลยนานไปคือจะยกพูดง่ายๆเลยคือถ้าไม่ได้ฉากแอคชั่นช่วยไว้ฉากคุยกันบางจังหวะไม่ค่อยน่าสนใจนะการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือมันอาจจะดูซ้ำๆกับขุนพันธ์ด้วยมั้ง dialogue มันคล้ายๆการเมืองตัวละครอะไรเงี้ยมันดูคล้ายๆป่ะวะแม้ว่าจะเล่าในมุมมองของเสือมุมมองของโจรนะครับที่แบบดูแปลกๆหน่อยในเสือเนี่ยที่ผมผิดคาดเลยคือโทนเรื่องนะ ผมคิดว่าเสือหนังโจรเนี่ยแม่งจะออกไปในทางจริงจังออกแนวแบบ นะขึ้นชื่อว่าตัวร้ายอ่ะมันต้องแบบซีเรียสอ่ะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยไปในทางอีกทางนึงเลยไปในทางเหมือนแบบหนังมาเวลอ่ะพูดง่ายๆเลยนึกถึงพวกหนัง Guardian of the Galaxy อะไรอย่างนั้นน่ะออกไปในทางฮาๆทำภารกิจตลกตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่อ่ะใช่ป่ะ มันก็เลยดูลดโทนลด mood ไปเยอะอย่างตอนขุนพันธ์โอ้โหบทมันซีเรียสคร่ำเครียดไงผมชอบอะไรแบบนั้นมากเลยอ่ะไม่รู้ดิแต่ผมว่าหลายๆคนที่ผ่านหนังฮีโร่มาเวลอ่ะน่าจะชอบเรื่องนี้กันมากๆนะถ้าให้ผมเดา แต่ผมแม่งดันโดนเส้นแบบซีเรียสเข้มข้นจริงจังมากกว่าไปในโทนแบบพวก DC อะไรอย่างเงี้ยแต่ DC หลังๆเจมกันก็ไปในทางมาเวลละอ่ะคุยง่ายๆคนที่เห็นชัดที่สุดใน character ที่ดูเปลี่ยนที่สุดน่าจะเป็นเสือดำอะในเรื่องเสือนี่เป็นตัวละครที่แม่งกลายเป็นมีจังหวะฮาหลายจังหวะมากเลยนะเพราะว่าเสือดำแกคลั่งรักแล้วก็แบบว่ามีการเสียอาการให้กับรสรินบ่อยมากเลย character ที่แม่งคนละอย่างกับในขุนพันเลยขุนพันอาจจะแบบดูเป็นชีวิตคร่ำเครียดกว่านี้ไงตอนนี้มันยังแบบดูเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอยู่นะแต่ก็ได้ความสดดีครับเป็นอะไรที่ฮาๆได้อยู่หลายฉากก็แอบฮาอยู่เหมือนกันจริงๆแหละอย่างเช่นฉากสู้กันอย่างเงี้ยที่ได้เห็นในตัวอย่างอยู่แล้วนะครับที่เสือดำเสือมเหสวนเสือใบเนี่ยไปรุมเสือฝ้ายใช่ป่ะแล้วเสือฝ้ายแม่งจะท่องคาถาแล้วแม่งไม่ให้ท่องคาถาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแอบขำมุกจังหวะโบ๊ะบะนะครับซึ่งแม่งมาเวลชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบนะมันเป็นหนังแบบไทม์ไลน์ก่อนหน้าขุนพันธ์น่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าชะตากรรมของตัวละครทุกตัวเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมมันไม่ค่อยลุ้นตรงเนี้ยว่าจะมีใครตายบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวหลักอะไม่ตายแน่นอนมันเป็นอะไรที่แบบรู้กันอยู่แล้วก็เลยอาจจะแบบเดาทางได้นิดนึงแต่เป็นข้อเสียที่ยกมาพูดนิดเดียวนะอาจจะไม่มีอะไรมากครับอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจุดอ่อนของหนังที่เล่าไทม์ไลน์ย้อนอดีตทุกเรื่องนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะความรู้สึกส่วนตัวผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอดดีอย่างที่ผมบอกนะครับเอาแค่แอคชั่นนะเอาแค่แอคชั่นก็อิ่มแบบจุกๆแล้วครับอิ่มแบบจนเอียนนะครับพูดได้คำนี้เลยว่าอิ่มจะอ้วกอะแอคชั่นแม่งเยอะมากครับแรกๆอาจจะต้องทนดูในการปูเรื่องนานหน่อยแต่พอหลังจากนั้นมีแอคชั่นนี่คือแบบยิงกันยับคาถากันเยอะใช้มือปงมือเปล่าซัดกันนัวเนียโอ้โห จัดเต็มว่ะสนุกครับสนุกครับเรื่องนี้ถ้าให้คะแนนผมให้นะแทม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 อ่ะแทมแทมแทมสำหรับผมแม่งผมให้8ว่ะ8เต็ม10ครับทำไมถึงให้8นะครับหายไป2คะแนนผมสำหรับผมติดอยู่เรื่องเนื้อเรื่องจริงๆถ้ามันเพลินกว่านี้ถ้ามันไหลลื่นกว่านี้ผมแม่งอาจจะไป10ได้เลยนะ โดยแอคชั่นมันสุดยอดมากอยู่แล้วอ่ะจะเรียกว่าเป็นสุดยอดหนังแอคชั่นของไทยตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะอวยแบบนี้ยังได้เลยครับเพราะว่ามันทำดีจริงๆครับฉากสู้เนี่ย ดูแล้วขนลุกขนพองนะผมว่า ทีนี้มีคุยประเด็นอะไรน่า spoil น่าเมามอยต่อโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเลยดีกว่าสำหรับผมพูดถึงตัวละครเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันสี่เสือนะครับที่ต้องมาเป็นตัวเอกในหนังเรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยที่เห็นในตัวอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะมี3เสือที่ต้องซัดกับเสือฝ้ายก่อนใช่ไหมล่ะตอนแรกอะเสือใบเสือมเหสวนแล้วก็เสือดำเนี่ยจะเป็นศัตรูกับเสือฝ้ายรุม3รุม1ก่อนเพราะว่า3คนเนี่ยได้รับภารกิจให้ไปฆ่าจอมพลเลิศค่าหัว1ล้านแล้วก็จอมพลเลิศเนี่ยก็จ้างเสือฝ้ายมาคุ้มครองอีกทีอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ตอนหลังเนี่ยอีดุงตุงนางแม่งเสือฝ้ายก็แบบอยากจะฆ่าจอมพลเลิศเหมือนกันเพื่อจะเอาทองที่จอมพลเลิศปล้นมาเอาไปแจกคืนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงสี่เสือเนี่ยจะมาร่วมมือกันก็บทค่อนข้างใช้ได้นะพล็อตใหญ่ๆอ่ะ เสือฝ้ายก่อนแล้วกันผู้ใหญ่ฝ้ายนะครับในเรื่องนี้นี่คุมภาคกลางเลยนะโดยมีรัฐบาลหนุนหลังนะครับเขาเปิดโรงเรียนค่ายลูกเสือ เลี้ยงเด็กครับโอ้โหไว้เขาแพะเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยมีคนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยแม่งโคตรแบบบอกว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นเวียเขาอยากจะเล่าเสือฝ้ายในตอนหนุ่มหรือเปล่าพี่อะไรอย่างนี้นะแต่มึงอย่าลืมนะครับว่าเสือดำเสือมเหสวนแล้วก็เสือใบเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนักแสดงนะครับแหมเสือฝ้ายจะมาหนุ่มคนเดียวได้ยังไงนะฮะจริงๆก็พูดตรงๆว่าพี่เบิร์ดเขาไม่ว่างแล้วนั่นแหละครับย้ำอีกทีนะครับว่าพี่เวียสอบผ่านนะสำหรับผมสอบผ่านเลยเพราะไม่ได้ติดอะไรกับ character เดิมอยู่แล้วแต่ที่ผมขอติหน่อยอันนี้พูดกันแบบขำๆคือหลายๆคนอาจจะไม่อะไรมากนะผมก็บ่นเล่นๆนะเสือฝ้ายแม่งเท่นะเว้ยสมกับเป็นเสือใหญ่อะเหมือนแบบลูกพี่เขาที่สุดในสี่เสือแล้วก็ดูจะมีอาคมที่แรงที่สุดแต่ผมติดอย่างเดียวเลยคืออะไรรู้ไหมทำไมให้เสือฝ้ายแกมีวิชาอาคมแค่อาคมเดียววะทั้งเรื่องเนี่ยแกก็จะใช้แค่วาโทโนอะมะมะวาวาโอ้โหทั้งเรื่องเลยครับกระทืบพื้นทำให้เกิดพลังอาณาเขตกระแทกคู่ต่อสู้กระจุยกระจายนั่นแหละเป็นไม้ตายของเสือฝ้ายเลย จริงๆแม่งเป็นท่าที่ดีมากแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีอาคมอื่นบ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อจำกัดหรือเปล่าเพราะว่าตอนในขุนพันธ์2อะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเขาไม่ได้ใช้อาคมมากนักถ้าเอามาตอนไทม์ไลน์ย้อนแล้วใช้อาคมเยอะเดี๋ยวมันจะโดนแบบเป็นแบบบทหลุมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะเลยแบบใส่ให้พี่เสือฝ้ายก็ใช้ได้แต่คาถานี้วาโทโนอะมะมะวาวาเข้าหูกูเลยเข้าหัวกูทั้งคืนน่ะหลอนบทสวด แล้วจุดอ่อนค่อนข้างเยอะเนาะตอนสวดอะค่อนข้างช้าทำให้คนเนี่ยไปจับไปห้ามได้แต่ก็จะมีอัปเกรดหน่อยตอนท้ายนะครับตอนที่สู้กับหลวงประสานท็อปอะพี่แกก็งัดมนนี้นะจากกระทืบเนี่ยเป็นการใช้ตบเอาใช้มือสองข้างเนี่ยตบพื้นเอาแล้วมันก็รุนแรงกว่าเดิมด้วย เอาชนะศัตรูได้คาถานี้เรียกว่าคาถาตวาดหิมพานต์นะท่าไม้ตายของเสือฝ้ายเนี่ย เสือดำโตโน่ครับแม่นี่เป็นเสือที่น่าจับตามองมากๆหลังจากผ่านมรสุมชีวิตนะครับมีข่าวว่าตอนแรกโตโน่ไม่อยากแสดงด้วยอยากจะให้ผู้กำกับเปลี่ยนคนด้วยนะฮะ แต่ทางผู้กำกับเขาก็ยืนยันว่าต้องใช้โตโน่ถ้าเปลี่ยนโตโน่ให้เปลี่ยนคนกำกับไปด้วยนี่ซึ่งโตโน่นี่ต้องบอกว่า character เนี่ยอย่างที่ผมพูดน่ะค่อนข้างเปลี่ยนเยอะนะฮะบทจะดูแบบเป็นคนซื่อๆมีจังหวะโบ๊ะบะแล้วก็เขินๆอายๆฮาๆเยอะเลยล่ะน่ารักดีนะฮะผมไม่ได้ติดอะไรกับข่าวส่วนตัวของเขาอยู่แล้วดูไปก็ขำดีโตโน่เนี่ยเขาเป็นนักชกมวยนะมีวิชาหมัดเหล็กประจำตัวแล้วก็เหมือนแบบมีวิชาหยุดกระสุนอะไรเงี้ยวิชาค่อนข้างเยอะอยู่ครับเสือดำเหมือนแบบจะโดนฆ่าแล้วแบบโดนผู้เฒ่าเสือเฒ่าเนี่ย เก็บมาเลี้ยงเก็บมาฝึกวิชา อันเนี้ยผมนึกถึงพวกหนังจีนกำลังภายในมังกรหยกเลยที่แบบว่าพระเอกได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยหลงรสรินหนักมากเลยอ่ะโอ้แล้วเสียทรงเลยนะครับพี่เสือดำในเรื่องนี้ ก็ยังถือว่าเท่นะคาถาท่องประจำตัววินาศสันตุ เสือใบนี่ก็ ในเรื่องนี้ก็ก่อนจะมาทำภารกิจก็ขายยาโดบยาปลุกเซ็กแล้วก็มีกระสุนคดเหมือนเดิมเท่เหมือนเดิมนะพี่เป้จุดสังเกตเลยคือเสียงโทนเสียงที่ใช้ในการแสดงของเสือใบเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นเสียงตลกตลกนะเสียงแบบเล็กๆของพี่เป้เสียงแบบไม่จริงจังอ่ะฟังไปแล้วมันดูตลกอ่ะให้อารมณ์ผ่อนคลายอ่ะนี่ก็อาจจะเป็นอะไรที่ชอบใจสำหรับคอตลก แล้วจังหวะพูด dialogue หลายๆจังหวะแม่งพูดตลกดีจริงๆพี่เป้เนี่ยเวลาจะใช้กระสุนคดคาถาที่จะช่องนะโมพุทธายะ เสือมเหสวนเป็นนักข่าวเหมือนเดิมนี่แม่งคลาร์กเคนแห่งขุนพัน เป็นเสือที่หล่อขายหล่อนะครับเสือมเหสวนเสือมเหสวนเนี่ยก็จะเป็นเสือที่แบบออกแนวแบบคล่องแคล่ว แล้วก็หลบเก่งนะครับคือเขามีวิชาคาถาลิงลมครับจับไม่ได้ไล่ไม่ทันแล้วก็ท่องคาถาในใจนะเวลาอมพระวิวังกังหะอะไรประมาณนี้ทำให้ตัวเองเนี่ยล่องหน ปืนเนี่ยยิงไม่โดนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เท่กันหมดเนาะยังเท่กันหมดนักแสดงใหม่ล่ะท็อปหลวงประสานท็อปนี่ช่วงนี้ก็ผลงานการแสดงนี่ค่อนข้างฮอตเลยนะไปแสดงหนังเยอะมากนะครับหลวงประสานนี่จริงๆแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยมีบทอะไรนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยมาเฉลยว่าเป็น last boss เว้ยในตัวหลวงประสานไม่ใช่หลวงประสานจริงๆเป็นหมอผีที่เข้าไปสิงอยู่ในตัวหลวงประสานครับเช็ดเค มันก็เลยเก่งนะครับพี่หลวงเนี่ย มีวิชาอาคมที่แม่งโคตรเก่งอ่ะตอนหลัง4คน4เสือไปรุมเนี่ยไม่สามารถเอาหลวงประสานอยู่เลยนะคือแทบจะแบบสู้ไม่ได้แต่กูก็งงเหมือนกันเสือฝ้ายนี่อยู่ดีฮึดใช้คาถาเดิมๆนั่นแหละหวาโทอะมะมะวาแต่รอบนี้ใช้2มือเนี่ยตีพื้นแรงกว่าเดิมอยู่ดีแม่งหลวงประสานก็แพ้แบบง่ายๆเลยอุตส่าห์แม่งถึกมาตั้งนาน <laughs> ไม่รู้หาทางลงยากหรือเปล่าเนาะแต่ที่โดนดอกสุดท้ายอาจจะเพราะว่าอาคมน่าจะเสื่อมแล้วเพราะว่าเหมือนแบบมีฉากที่เอาดาบปลายปืนไปเสียบดากใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าการเสียบดากนี่จะทำให้เวทอาคมเนี่ยมันเสื่อมลงใช่ไหมแล้วแม่งรุมยิงด้วยปัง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 อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าจะเอาไม่ลงแล้วนะแต่ก็คงจะเป็นจุดนี้แหละที่ทำให้เวทอาคมมันอ่อนแล้วทำให้เสือฝ้ายเนี่ยจู่โจมแล้วก็ทำให้เนี่ยแหละ หลวงแพ้ไป ตายซะอย่างนั้นแล้วเรื่องนี้ท็อปหัวขาดอีกแล้วชาวเน็ตก็มีเก็งๆกันอยู่อะว่าท็อปนี่ชอบอะไรขาดเรื่องนี้จะอะไรขาดอะไรอย่างเงี้ยสรุปหัวขาด แต่ผมไม่เข้าใจอยู่จุดหนึ่งว่าหมอผีมันจะทำงานให้จอมพลเลิศทำไมวะในเมื่อมันได้ร่างของหลวงไปแล้วอะคือตอนที่หลวงไปบุกอะแล้วมันก็ฆ่าคนของหลวงไปหมดเหลือหลวงแล้วมันก็เข้าหลวงมันจะกลับไปทำงานกับจอมพลเลิศทำไมมันไม่หนีไปวะหรือมันกะจะอยากใช้ชีวิตแต่ใช้ชีวิตแบบให้จอมพลเลิศด่าแบบโอ้โห ทำงานพลาดก็โดนตบโดนอะไรอย่างนี้มันน่าอยู่ด้วยไหมเนี่ย แล้วก็มีตัวละครใหม่อย่างรสรินเนี่ยโอ้โหโคตรสวยครับผมได้คุณหลินมาแสดงนะครับคนนี้รู้สึกว่าจะได้เห็นในชพ1สมรภูมิคืนชีพนะปีที่แล้วอ่ะแล้วนางเนี่ยโด่งดังจากเพลงท่าทองซาวของยังโอมที่เป็นอีกี้นั่นแหละ สวยมากเลยนะในเรื่องนี้คือแบบโอ้โหแบบเป๊ะมากอ่ะมารับบทเป็นสาวย้อนยุคนี่ก็ยังสวยมากๆอยู่ดีเหมาะกับบทดาราที่ได้รับนะทำให้เสือ3ตัวเนี่ย หลงได้อะไรอย่างเงี้ยเสือดำนี่หลงหัวปักหัวปั๊มเลยสวยจริงแหละ จะตีกันเพราะหญิงนี่แหละฮะ <laughs> เป็นเด็กปั้นที่เสือฝ้ายฝึกมาตั้งแต่เด็กด้วยนะครับอันนี้ก็ใส่ปมมาได้ดีเหมือนกันนะที่นางมีพี่น้องชื่อลินดาใช่ปะที่ต้องทิ้งไประหว่างฝึกอะตกเหวไปนึกว่าตายไปแล้วทิ้งพี่อะแต่ว่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการสู้กันอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายนึกว่านางตายเหมือนกันนะโรสลินนะโดนพี่สาวมาล้างแค้นลินดายิงอะแต่ก็มาพีคนะครับว่าพี่สาวเนี่ยแกล้งปล่อยให้รอดไป แต่ว่าในขุนพันธ์ไม่มีบทนะหายไปเลย แล้วก็อีกคนที่ลืมไปไม่ได้เหมือนกันนะครับคนที่แสดงเป็นจอมพลเลิศนั่นแหละครับบอสใหญ่ในเรื่องนะครับรับบทโดยพี่ต้อมพลวัฒน์มนูประเสริฐนะครับคนนี้เล่นดีมากเลยนะ คือเอาจริงเปล่าวะคุณต้อมนี่เขาเป็นแวมไพร์เปล่าวะคือเขาเหมือนไม่แก่ลงเลยผมเห็นเขาตั้งแต่เด็กแล้วนะนักแสดงคนนี้หลังๆอาจจะไม่ได้เห็นบนจอมากนักแต่คือกลับมาเห็นอีกรอบนี้ก็เหมือนแบบสตาร์ฟไว้เหมือนเดิม คืออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยไป search ดูอายุ62คือแบบผมเห็นตั้งแต่เด็กเลยอ่ะคนเนี้ยแสดงดีนะและบทดีด้วยนะครับเสียดสีพวกทหารในอดีตนะน่าจะแบบการเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยที่ทหารมาเล่นการเมืองอะไรอย่างงี้นะ พี่โขมเนี่ยเขามักจะเสียดสีเรื่องการเมืองดีอยู่แล้วอย่าว่าแต่ทหารอดีตมากขนาดนั้นนะ ยุคไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ทหารเนาะ แล้วก็เป็นตัวโกงที่ไม่ได้เวอร์วังมีวิชาอาคมด้วยเป็นสายแบบ สั่งการอะไม่ได้แบบมาลูกเวอร์ออกบู๊อะไรอย่างงี้นะ แล้วตอนจบอะ บทสรุปสุดท้ายของ จอมพลเลิศนี่ก็เป็นอะไรที่เขาไม่ยอมโดนจับนะหลังโดนแฉเรื่องทองที่แบบปล้นมาเขาแบบปลิดชีพตัวเองเลยส่วนบทสรุปของเสือหลังจากร่วมมือกันเพื่อเอาทองกลับมาแล้วก็ไปแจกจ่ายชาวบ้านได้นะครับพวกเขาก็นี่แหละเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับขุนพันธ์พวกเขากลายเป็นกลุ่มโจรเชิดดำครับแก๊งโจรเชิดดำที่เป็นแก๊ง โจรผู้มีอิทธิพลในภาคกลางใช่ป่ะ สี่เสือสุพรรณนะครับตบท้ายด้วยการมีค่าหัว มีเสือฝ้ายนะ700 บาทอีก3คนเนี่ย500 บาทเพราะว่าเสือฝ้ายนี่เหมือนเป็นเสมือนลูกพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งโคตรเท่เลยนะนี่มันหนังคาวบอยไทยชัดๆแล้วก็รอให้ขุนพันธ์มาปราบพวกเขานะฮะต่อไป จริงๆดูเหมือนแม่งพวกเขาไม่ได้เลวห่าอะไรเลยนะแล้วก็ปล้นเพื่อชาวบ้านด้วยนะกลายมาเป็น ขุนพันธ์ที่กลายเป็นดูเลวเลยอะในสายตาในภาค3ภาค2อ่ะพูดถึงฉากแอคชั่นบ้างเพื่อนๆชอบฉากไหนที่สุดครับโอ้โหเรียกได้ว่าแอคชั่นใหญ่ๆมากเลยนะคือตอนแรกผมดูเนี่ยไอฉากบุกทำเนียบอะผมคิดว่าฉากนี้เป็นไคลแม็กซ์แล้วนะที่สู้กับพวกเสือพวกคนจีนอะโอ้โหโคตรมันเลยผมว่า the best ละโคตรดีเลยมันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานแล้วก็มุมมองสวยๆมีเพลงประกอบเดือดๆเนี่ยเป็นฉากที่ผมให้เลยว่าเป็นแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลก็ว่าได้เลยนะผมให้ไปเลยว่าเทียบเท่าพวกแบบต้มยำกุ้งอะไรอย่างนี้ได้เลยนะพวกองค์บากที่มีจาพนมเล่นน่ะย้อนไปไกลขนาดนั้นเลย แนวยิงกันเดือดๆอ่ะมีเรื่องไหนเดือดกว่านี้อะลองคิดดิเพื่อนๆใครรู้บ้างหนังไทยอ่ะ แต่ว่าหนังของจาพนมอ่ะจะออกเป็นแนวลูกแม่ไม้มวยไทยไงเป็นศิลปะใช้มือเปล่าไงแต่นี้เป็นการยิงกันดวลปืนกันแม้ว่ามันอาจจะมีแฟนตาซีอ่ะ ไคลแม็กซ์ที่2เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันยังมีอีกนะ ไอ้หลวงประสานบุกโรงเรียนของเสือฝ้ายครับโอ้โหบุกมาฆ่าคนนะฮะเด็กในโรงเรียนตายกันตึมฉากนี้ก็มันนะครับนึกว่าฉากนี้จะเป็นไคลแม็กซ์แต่ยังมีอีกไคลแม็กซ์3เนี่ยป่าทะลุนั่นแหละครับที่เป็นทุ่นระเบิดนั่นแหละโอ้โห ฉากนี้จัดเต็มกันแบบระเบิดตูมตามตูมตามเลยเพราะต้องเหยียบทุ่นระเบิดกันแบบยับยับพวกตัวเอกนี่ก็เก่งๆนะไม่เหยียบทุ่นระเบิดกันเลยพวกตัวโกงนี่เข้ามาเหยียบกันบานเรียกได้ว่าสะใจจริงๆผมชอบฉากปิดตัวตอนสู้กับหลวงเสร็จนะที่สี่เสือเดินแบบเท่ๆเข้าหากล้องแล้วแบบมีระเบิดอยู่ด้านหลังอะ <laughs> ตุ้มแล้ว slow slow อะโอ้โหเหมือนแบบคาเมนไรเดอร์พวกอะไรอย่างงี้นะหลังจากปราบศัตรูเสร็จ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโปรเจกต์ต่อไปของพี่โขมเนี่ยในจักรวาลขุนพันธ์จะมีเรื่องอะไรอีกนะครับขุนพันธ์4นี่คงไม่มีแล้วนะแต่ว่าถ้าเสือ2ก็ไม่แน่เหมือนกัน แล้วถ้าจะเอาหนังเดี่ยวของใครสักคนแล้วก็โอกาสน่าจะหวยไปลงไปที่เสือใบมากที่สุดนะ เรื่องของเสือใบที่พี่เป้เขาก็สัมภาษณ์นะว่าเขาผูกพันกับบทตัวละครนี้มากแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเล่นแทนเขาอ่ะได้อยู่นะให้ทำเป็นหนังเดี่ยวไปเลยพี่เป้ก็น่าจะเอาอยู่อยู่แล้วแกแสดงหนังมาเยอะ อย่างเสือดำอาจจะลำบากหน่อยเพราะแฟนคลับนี่แอนตี้ไปเยอะนะพี่โตโน่เสือมเหศวนนี่ก็น่าสนใจ ยังกับซูเปอร์แมนได้เลยทำได้นะทำได้ครับเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันทำอะไรปัจจุบันขุนพันธ์เนี่ยเสือใบก็ยังอยู่ด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับผมนะคิดอะไรไม่ออกแล้วจะคุยอะไรเพื่อนๆอยากคุยอะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมเชื่อว่าน่าจะมีประเด็นอะไรที่อยากคุยกันมากกว่านี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆไว้เจอกันเรื่องอื่นแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยฝากกดติดตามอีกช่องผมด้วยนะครับผมไลฟ์อีกช่องนึงชื่อช่องอคติหนังบางทีผมก็ไปรีวิวซีรีส์ที่นั่นแหละครับฝากด้วยนะจ๊ะที่ขึ้นมาตามนี้เลยครับเข้าไปเลย